มาวันนี้ก็เพราะว่าเมื่อวาน ครูเห็นนักเรียน หนีหลายคน โดยเฉพาะชั้นม.ปลาย และครูจำหน้าได้ด้วย เดี๋ยวจะไปดูว่าที่ปรึกษาเช็คชื่อหรือเปล่า แล้วรายงานให้ผู้ปกครองทราบหรือไม่ นะครับ ไม่ใช่ว่ามีกิจกรรมแล้วไม่เช็คชื่อไม่ตรวจสอบนักเรียน ยิ่งมีกิจกรรมจะต้องตรวจสอบนักเรียนให้เข้มข้นด้วย นะครับ ครูจำหน้าได้ เดี๋ยวจะ เสร็จงานแล้วจะจัดการคนที่หนี เพราะเด็กคนนี้มีคุณสมบัติพิเศษ หน้าตาไม่ค่อยเหมือนเพื่อน นะครับ พันฝากที่ปรึกษาเมื่อเมื่อวานมีม.ปลายหนีเป็นสิบคน ชั้นไหนบ้าง เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบ นะครับ นี่หลายคนที่ปรึกษาไม่ลง นะครับพันฝากว่าเราต้องทำหน้าที่ตรวจสอบเช็คแล้วรายงานให้ผู้ปกครองทราบ นะในกรณีที่นักเรียนไม่มา แล้วเมื่อวานอีกเช่นกัน มีนักเรียนโรงเรียนศาสตร์ถูกตีหัวแตก หน้าโรงเรียน นะครับ เพราะฉะนั้น นักเรียนให้มาโรงเรียนก่อน จะขออนุญาตไปดูอะไร ให้ ขออนุญาตจากอาจารย์ประจำวิชา ถ้าอาจารย์ประจำวิชาอนุญาต นักเรียนก็ไปได้ ก็คิดว่าครูอาจารย์ประจำวิชาก็ไม่ได้ใจดำหรอก นะครับ คงจะอนุญาต และครูอาจารย์ประจำวิชาก็ไปดูด้วย นะครับ ในช่วงกิจกรรมแข่งขันกีฬาเนี่ย ห้ามเด็กสะอาดนี่ไปมีเรื่องกับเพื่อน ไม่ดีเลย บางคน ทำพี่โม้ พูดง่ายๆพอเพื่อนเอาคืนมา พันฝาก ฝากหลายคนยังมีอนาคต นักเรียน ยังมีอนาคต ก็ขอให้ ดูว่า เราจะไปแลกกับวัยรุ่นหัวแตกพิการ หรือว่าเราเฉยไว้ดีกว่า นะครับเพราะฉะนั้นฝากนักเรียนแล้วก็ขอบใจ ที่ปรึกษา ทุกคน ที่ไปร่วม กันดูแลนักเรียนในเรื่องของการเชียร์ คิดว่าสะอาดก็คงจะ ครูสนับสนุน ให้โดยพอประมาณ นะครับ อย่างกองเชียร์ก็ ให้ร้อยหนึ่ง ครูอาจจะหักค่าน้ำไว้แค่สิบบาท เหลือเก้าสิบบาทก็ให้เธอ ไปกินข้าว ส่วนวิธีการจะทำอย่างไรก็อยู่ในดุลพินิจของผู้หัวหน้างานแต่ละงาน นะครับขอความร่วมมือ นะครับ เมื่อวาน ครูเดินดูที่อาคารแข่งบาส นักเรียนสะอาดห้ามสูบบุหรี่นะ ครูเดินไปดูเมื่อวานไม่มีเจอเด็กโรงเรียนอื่น สามสี่ โรง ก็เตือนไป เพราะว่าโรงเรียนในโรงเรียนนี้ก็ห้ามสูบบุหรี่ นะครับถ้าคนมีมารยาทก็คงไม่สูบ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องขอความร่วมมือคุณครูที่ปรึกษาแล้วครูจำหน้าได้ ถ้าที่ปรึกษาไม่เช็คครูต้องว่า เพราะได้คุยสัญญากันแล้ว นะครับ นั้นก็ต้องขอความร่วมมือคุณครู นะให้รับผิดชอบหน้าที่ต่อตนเอง แล้ว ใครไม่มาก็รายงานให้ผู้ปกครองทราบเมื่อวานครูเห็นเป็นสิบเลยแต่ครูจำหน้าได้รายสองราย เดี๋ยววันจันทร์วันอังคารจะจัดการ วันนี้ครูมีภารกิจต้องไปเขตพื้นที่ นะครับ ท่านก็ขอความร่วมมือคุณครูช่วยดูแลนักเรียนเป็นพิเศษหน่อย ไม่ใช่ว่าพอมีกิจกรรมหัวหน้าระดับก็ไม่ดูที่ปรึกษาก็ไม่ดูอย่างนี้ใช้ไม่ได้ นะครับต้องเตือนต้องว่าที่จริงไม่อยากว่า ถ้าทุกคนรับผิดชอบดีแต่เมื่อวานครูเห็นนักเรียนศาสตร์หนีเป็นสิบ และครูจำหน้าได้รายสองราย นะครับเดี๋ยวจะจัดการพวกที่หนีนี่ จะมีมาตรการจัดการ พวกที่หนีบ่อย จะเชิญให้ย้ายไปเรียนที่อื่น เพราะโรงเรียนสะอาดไม่อยากอยู่ ไม่ต้องมาขอร้อง นี่ก็มีกรณีนักเรียนไม่สอบแก้ตัวอีกเช่นกัน ไม่มายอมดำเนินการอีกสิบคน นักเรียนเหล่านี้จะเสนอให้ย้ายที่เรียนที่อื่น จะเชิญผู้ปกครองพบและให้ย้ายเรียนที่อื่น เพราะว่าอยู่ก็ไม่แก้ตัว อยู่ก็ไม่ร่วมกิจกรรม นะครับนั้นต้องขอความร่วมมือ แล้วขอความร่วมมือคุณครูด้วย เมื่อวานครูออกตลาด เห็นคุณครู ออกไปหลายราย ออกไปแล้วไปทำธุระเสร็จให้กลับโรงเรียนด้วย ถ้าสงสัยผอ.จะไปเช็ค นะครับ ขอบคุณมากนักเรียนสวัสดี